ดียามเย็นครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ
โยนให้เขาหนัก รอยไม่มี
โอ้แต่โอนับไม่ถูกเลย
ไปขับแอร์แล้วทีนี้ ไปขับแอร์แล้วเห็นเถ้าแก่วุฒิมานี่ถอดเสื้อโชว์เลยพี่ผมร้อน ร้อนดี เห็นสัญลักษณ์ครับแบบไม่ต้องบอกเลยครับ
โอ้นี่ครับ สระที่ขุดวันนี้ อู้ อะไรวะนี่ เกือบเสร็จแล้วครับแต่ไม่เสร็จ เกือบครับแต่ไม่เสร็จ ก็ โอ้ สระนี้มีแต่ก้อนหินครับนั่นเห็นไหม ก้อนหินเยอะมากเลยครับ จอดแล้ว เหลือพรุ่งนี้อีกประมาณ 4-5 รถ ประมาณ 20 กว่ารถนะครับ ก็หมด เจาะลงข้างล่างไม่ได้ครับมีแต่หินครับหินเยอะมากเลย เนี่ยครับเทตามป่ายางครับ เกือบเต็มละโอ้ ฝั่งนี้ก็มาถึงนี่เต็มหมดแล้ว
ผมจมอยู่นี่ไงตั้งนานหาพี่เหลาดูว่า พี่เราขึ้นได้หรอก
โอ้พี่จมตรงนี้ตั้งนานเหมือนกัน
ไหน
ผมอ่ะ
พี่จมจะไม่คูกันล่ะขึ้นดุน
อาจารย์โอ้ตั้งนาน ว่าเข้ามันไปหมดแล้วอยู่ตอน อาจารย์โอ๊ตได้รองแชมป์อันดับ2ท่าน
เออ
หมูเนาะหมูตัวใหญ่มาไหน
เอามาหมูหันเลยพี่ หมูหัน หมูหันเลย
หมูหันเลยติ
<laughs>
หมูหัน
โอ้ยเจบุญเสร็จได้กินหมูหันแล้วหวานหมูอีกแล้ว
ไป
เมื่อกี้ตัก น้ำในบ่อนี้ครับได้ปลาตะเพียน ได้ปลาตะเพียน2 ตัว โอ้บ่อนี้มีปลาตะเพียนด้วยครับ เดี๋ยวพาไปดูปลาตะเพียน แต่ดูสภาพรถ แต่ละคันนะครับ โอ้ตักจนหน้าดำหมดเลย นี่ครับทาง เละตุ้มเป๊ะเลย ฮะ
ขยับรถนอนนอนตรงไหนแล้วเจ้าจะนอนยังไงล่ะ
นอนยังไง
กูก็คิดดูลูกข้างนอกอยู่
คือจบเรื่องมันเลย
ยังจะแซะอีกนะ แซะทำไม <laughs> วันนี้รถไม่แรงอยู่ยากครับ
ไม่แรงอยู่ยากอะไรตอนเนี้ย
โอ้ โอ้ <laughs> ไว้งี้เลยพี่ให้มันแห้ง แซะตอนเนี้ยพี่เหนื่อยตายเลย
ไม่เหนื่อยหรอกแค่นั้นแหละแล้วก็
ให้มันแห้งก่อน
ทำแห้งเส้น
เออแห้งแซะง่าย เชื่อผมนี่
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ต้องวิ่งรอมันแห้งก่อนก็วิ่ง
นั่นแหละ โอ้รถแต่ละคันดูไม่ได้เลยครับ ผมว่าจะพาไปดูปลา จะดูปลาก่อน นี่ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่เลย ทำไมไม่ปล่อยจ้ะ
ฮะ
ไม่ปล่อย
มันตกกระแทกพื้น
เดี๋ยวถามก่อน
ซี่โครงมันช้ำแล้ว
ทำยังไงทำไมเซียนแท้ตักยังไงให้ได้ปลา
โอ้พี่ปลาเยอะ <laughs> พอเนี่ย
บอกเขาเลี้ยงบอี่ก
ซ โครงมันช้ำทีนี้ถ้าเราปล่อยไปปุ๊บมันจะตาย
ครับ บอก
ใช่เราต้องเอามา
มันล่วงมาดังตุ๊บ
นั่นแหละ
<laughs>
ซี่โครงหักแล้วเนี่ย
ที่จะสิแม่ใครนี่ล่ะ
อย่างนี้ต้องทอดอย่างเดียวพี่
โอ้กลางเยอะ
แม่ปลาบู
ทอดกินบ่ได้
กระดูกเยอะ
มันตกไปโดนตุ๊กตามิชลินเสียบอย
ต้อง ซอยให้มัน
เราต้องหั่น
ร่วงไปตัวหนึ่ง
ครับ
เล็กๆเนาะ
ปัญหาเยอะ
ให้มันเล็กๆ
ปล่อยจบไม่ต้องมีปัญหา
มันจะตาย
ปัญหามันเยอะปล่อย
<laughs> อร่อย
มาพูดงั้นพูดถูกกันห่อใส่ถุงว่าไปเอาไปเถอะ
<laughs>
เออเป็นปลานิลว่าไปอย่างนึง
ปลานิลอร่อยนะเนี่ยเนาะ
บอกว่าเป็นห่วงทีมงานหยัดกลาง
อันนี้ก็แสบกัน
กลัวก้างเยอะผมกลัว
ค่าคอ
กลางเยอะก็กินกินเถอะ
เหลือเกิน ไม่เอาผมโดนไป3 วันกว่าจะออกผมเลย ไม่ค่อยกินปลาเท่าไหร่
ทรมานเด้อ
กระดูกเยอะปลาเนี่ย
ทรมานอ่ะ
หาแมวหาแมว
กินไปถ้ากินเรียบๆอ่ะ
โอ้ย กัน
ไม่มีแมวนะ
ผมไม่เจออย่างเงี้ยเป็นตัววายอ่ะ
ติดคอ
เดี๋ยววุ้นจะมาไอ้นี่ให้ไม่มีแมว
<laughs>
เอาแมวมาเอาหมามาเอาคนมาเอาทั้งขนมข้าวเหนียวพวกเรา
เพลงไหนแบบนี้
นู่นมือลงไปนู่น
ไม้มันมา
เนอะ
ลุงตอนตรงไหน
นี่ฝั่งนี้ก็ ฮะ
นอนตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย
ขึ้นไปนู่นบอก
ตรงนี้มีน้ำประปาไหมครับ อ๋อครับ
โอ้มีน้ำโอ่งอาบ
นี่ทุเรียนเมืองไทย
ไง
ฮะ
ผักชะอมก็เก็บกินได้นะ สวยๆนะ
โอ้ อะไรบักมี่อ่ะพี่ บักมี่ใช่ไหม
เจ๊ ทุเรียนเจ๊ ทุเรียนเจ๊
เขา
อุ้ยบอกว่าแม่เป็นหน่วยแล้วไหมเป็นดอกแล้วไหม
ไหน
นู่นไง เห็นไหมนู่นน่ะ บอกว่าแม่เป็นดอกเอ้า
นี่ อันนี้มีทุกอย่างนะครับ มะม่วงก็มี
นี่คือบักม่วงเหรอ อันนี้เขาเรียกอะไรบักม่วงเหรอ
อันนี้บางมี
ไม่ใช่อันนี้บักม่วงนะ
โอ้ยังไม่สุกเลยสุกแล้วหนู สุกแล้ว
เอาวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมสวนผมนะครับ
ไป มีอะไรบ้าง มีอะไรมานำเสนอ
อันนี้บักซีดาครับบักซีดา
อันนี้บักสีดา
ฮะ
ฮะ <laughs>
อันนี้บักเงาะนะครับบักเงาะกำลัง
ไหนโง
บักเงาะครับต้นบักเงาะต้นมันครับ
ลำไย
บักเงาะ
ไหนเม็ดมันเหรอ ไหนบอกว่ามันมี
เต็มเลยออกลำไยวันนี้ ลำไยเลยนี่
สวนนี่เยอะจริงๆครับ
ลูกเงาะติดลูกแล้วลูกเต็มเลย นี่ ติดลูกเต็มเลย
เงาะหรือลำไยพี่
อ๋ออันนี้ลำไยดูเงาะ อันนี้ทุเรียน
โอ้
นี่เงาะนี่ลำไยนี่
เอออู้
เต็มเลยนี่กำลังติดเลย
โอ้ปาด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 
นี่บักเงาะ บักเงาะบักเงาะ
โอ้เก็บลูกเงาะได้กินด้วยอ่ะ
เงาะนี่
แน่นอนเหรอวะ นี่ครับเงาะ
อันนี้ไม่ใช่เงาะรจนานะ
<laughs> ยังไม่สุกครับโอ้แน่นอนแน่นอน นี่สวนนี้มีทุกอย่างเลย อันนี้ครับทุเรียนครับ
นี่ทุเรียนเขาเป็นลูกแล้วบ่ แม่นเหรอ
ไหน
ไม่ใช่บ่
ไม่ใช่เขา
โอ้เงาะเด้อ
ถ้าลูกแรกเขาจะตัดทิ้งไม่ใช่ป่ะ
ตัดทิ้งเลยเขาไม่เอาไว้หรอก
อันนี้ต้นทุเรียนใช่ไหม
ทุเรียนเลย
อู้มีรูด้วยพี่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
รู
ไม่ใช่
มาร์ก
ไม่ใช่ที่ อะไรไม่ใช่พริกไทย
เออ โอ้ พริกไทยแกก็ปลูกได้กินไหม
พริกไทยอะค่ะ
โอ้
รู้อะไรพริกไทยเด้อ
จนสุกอ่ะ โอ้ ปาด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  มีฮอดลำไย <laughs> มีฮอดเงาะ
โอ้บอกเงาะ
เราอยากกินอะไรเด็ดเอาเร็ว
นี่นี่มันเงาะนี่
ไหน
ลำไยลูกกำลังออกเขียวๆเลย
แต่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่หรอกเนี่ย
เงาะมีกี่ต้นอุ้ยเยอะอยู่พี่
เยอะอยู่นี่นู่นนี่
ไหนคืออะไรนะลำไยเหรอพี่
บอกเงาะ
อ๋ออันนี้เน่าเนาะดู
ไม่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ฮะ
เดี๋ยวมันก็ร่วงออก
วะ
มันไม่ติด
โอ
มันต้อง
้
ฆ่าเพี้ยด้วยนี่
ปาดปาดปาดฮะ
นี่มันเป็นเพี้ยนี่ เนี่ยนี่เรียกเงาะเป็นเพี้ยเห็นไหมนี่
ไหน
เนี่ยมันต้อง
เขาก็ต้องตัดออกใช่ไหม
ไม่เขามันจะมียา
เฮ้ยสุกแล้วพี่
มียา
สุกแล้ว นี่
เออ
ลูกละ500เนี่ย
<laughs> อู้ฝั่งนี้ใหญ่นี่
ที่ตามตลาด เอ้า เจ้าคุณประเทศ เขาไม่เอาเข้ามาบ่
ดูต้นยางรอขี่รถเขา
นี่เข้ามาทางนี้เอ้ย
นี่เข้ามานี่ เออแต่มัน
อุ้ยสุกแล้วพี่สุกแล้ว ปาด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 
พี่บอกเฮ้ย
แหลมเลย
ซื้อที่ตลาดกิโลละ 100
อันนี้ใกล้สุกแล้วครับ
ที่นี่ลูกละ500
ต้นนี้ใกล้สุกแล้ว
พี่จะลงทุน
นี่ครับ โอ้
พี่จะลงทุนขนาดนั้นหรอ
เกิดมาจากท้องแม่เพิ่งเคยเห็นต้นเงาะครับ จริงๆนะ
เพี้ยเต็มเลยจันชู
หืม
เพี้ยนี่
อู้แต่มันออกดกจริงเนาะ
ดกดูแต่มันเป็นเพี้ย เพี้ยเกาะดำเลย ดูอะ
เป็นเพี้ย
เพี้ยมันเกาะดำเลย
วะ
เอาไปใส่ต้ม
อันนี้ หู
นี่โอ้โห
ประมาณเดือนหนึ่งได้กินไหม
ไอ้นี้บักแข้งก็มีนะ
ฮะเดือนหนึ่งได้กินไหม
ใช่ ประมาณ2 เดือน อันนี้นะ มันต้องให้น้ำแล้วนี่ ให้น้ำ
รถพิชูขุดสระยังไม่เสร็จ
ไม่มีสระอยู่นะอยู่
สระก็
มีกล้วยแล้วก็นี่
เอ้า เดินมือลองรอบเลยพี่น้ำเจ๊ลองรอบพูดติดเพลง
โอ้ปาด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 ต้นทุเรียนก็มีฮอดอะไรนะ ฮอดยามนี้ยังมีดวงดาว สุกแล้วนี่
จริงวะ
<laughs> ยัง แก่แล้วพี่ แก่แล้ว เดี๋ยวก็ได้กิน อันนี้
ได้รับเงินเดือนด้วย โจ้ มันก็ได้รับเงินเดือน
เนาะ ผู้สูงอายุนะ ยับเมน
มันแก่เนาะ
แก่แล้วเนาะ
อุ้ยลำใหญ่ไหม
ดกเนาะ
คอยดูเด้อมัน
ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆ
ใหญ่ปุ๊บมันจะตกเลยพี่
ตกแล้วต้องเอาไม้ค้ำไว้
โอ้ยดูแลยาก
ค้ำแล้วก็มัดเชือก โยงหาต้นมัน เห็นสวนเงาะแล้วเหนื่อยแล้ว
มันต้องเอาใจใส่ทุกอย่าง
ไปอยู่ตั้ง7 ปีอ่ะ
ตัดออกไหมที่เป็นเพีย มันร่วงเอง
พ่นยา
พ่นยาแรงนะยามันอะเหม็นแบบ
อ๋อมันเป็นเพี้ยวก็ดีเอาไปใส่ต้ม
ใส่อะไรใส่ซอยจุ
มันคนละยา
ใส่ซอยจุ
ก็เพี้ยไง
ไอ้นั้นมันเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
ไอเราได้ปักตะไคร้ไหมเรา
ไม่
ไอเราไม่ได้ปักยังไปหมดเลย
กลัวจันละจันเราว่าไปไปไปทำงาน
นี่พริก ใครไม่มีพริกต้นนี้เด้อ อู้ต้นนี้ก็ดกเหย
กูจะมาเดินเปิดมารอ กูต้องตีกัน อ่ะเดินแต่ดีเดินตามเดินแต่ดีเดินแต่ดี
ไหนมาดูบักซีดาหน่อยสิมีลูกไหม ทำไมมันต้นใหญ่แต่ละเกิน
มีแต่ดอก
อ๋อ
ขึ้นกระดึบ
พี่มันมีไอ้ไหนต้นไหนที่มีลูกเมื่อกี้ มี
นี่ต้นนี้มีลูกนี่
แต่มันกระดึบ
โอ้ไหนไหนนั่นกินได้
กันนะ
เอาละกู500นะ
<laughs> ลูกน่าอร่อย
มาอื้อดก
<laughs> ได้ชมสวนหลัง
เดี๋ยว
โอ้
เต็มเลย
เงาะเพลจะนับหรอเนาะ
ลำไยนี่ถ้า มันลูกใหญ่นี่ ต้องหาไม้ค้ำอ่ะ
ต้องหาไม้ค้ำเหรอครับ
โอ้ดอกจน
<laughs>
ปีแรกนะนี่
อู้
ของปีแรก
ขนาด ปีแรกยังขนาดนี้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไป ผมติดตามคลิปผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ